มาใหม่ครับนางฟ้าเลยวีโก้ตัว E มีจมูก นางฟ้านางฟ้าเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยคันนี้ สวยเกิน สวยเกินคันนี้สวยเกิน แอร์เย็นฉ่ำเลย เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยเน็ตอาร์อยู่ครบ L R น็อตไม่ขยับ สวยมาก
ผมเลย สวยสวยจัด
ชื่อใครในเล่มชื่อใคร
ชื่อของไอ้เจ้าของประมูล
อ๋อโอ
ผู้อาจารย์อย่าซื้อรถจดทะเบียนใหม่เด้อมันหมดเยอะ
เค หมดเยอะใช่หมดเยอะครับจะจดใหม่
แมนครับ
หมดเยอะ
แต่ว่ามันได้ปี50มีคนในเมืองอะไรเอาไปให้ประมูลไม่ผ่านมันไม่ได้
อ๋อ ล้อแม็กล้อแม็กอย่างสวย
ไม่ได้
แม็กแต่งแม็กแต่ง มีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์ ไม่ไอไม่ไอ ร้อนมาไม่ไอ ซ่อมเดิม
ครับจะได้
จระบี ใส่พานหน้าใช่ไหม หยอดใส่พานหน้า ครับ ฝากระโปรงเดิม รถสวยรถสวย ไม่มีควัน จบไฟฟ้า ขึ้นลงปื้ดๆเลยไฟฟ้า ซ้ายขวาทำงานครบ มองข้างทำงานปกติ ไม้280,000ไม้280,000เองวิทยุไม่ฟัง แต่เป็นประตูที่ฝั่งโน้นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ไหม กระจกไฟฟ้าทำงานได้ครับปื๊ดเลย ภายในสวยมากสะอาดสะอ้านเลยครับ ไม่มีที่ติเลยคันนี้ไม่มีที่ติเลย สวยจริงๆสวยสวยสวย สวยมากสวยมาก ไม่มีควันนะครับ รอป้ายใหม่ ภาษี67กรกฎาคม67 27กรกฎาคม67เลขทะเบียน 16120ฮะ
เข้าใจผิดหรือเปล่า เข้าใจผิดหรือเปล่า
ทำไม
170,000
170,000
17 7นี่
อ๋อ17 7บอกเออใช่ใช่เพิ่มอีก5,000
เข้าใจผิดอาจารย์
เออเข้าใจผิด
เข้าใจถูกอยู่
เข้าใจถูก <laughs> ฟังผิด
เนาะ สบายอาจารย์
ให้เพิ่มอีก5,000
ไม่ต้องเป็นห่วงผมเช็คเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับรถผม
สวยสวย170,000
77
สวยสวย เออ